ยังนี่ไงบอกเลยกำลังลงแม่น้ำ
เออตอนนี้ยังไม่ถึงพื้นทะเล
เกือบแล้วเกือบถึงแม่น้ำแล้ว
แล้วแม่น้ำก็อีกไกลเลยนะน่ะ
อ๋อทะเลค่ะไม่ทะเล
ก็บอกแล้วไงอีก 3อันอีก3ด่านรอไปก่อน
โห
อีกนิดเดียว
ใครจ้างมาก็ไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้ไม่อ๋อพี่ฝนไม่ได้ขึ้นไปขอพรข้างบนนี่น่ะ ถ้าขอแล้วได้เนี่ยต้องมาอีกรอบกันเนี่ย
อ๋อเขาบอกรถบัสอะชั่วโมงหนึ่งนะแต่เป็นรถเมล์แล้วนะครับน่ากลัวมากที่จะไปถึงเขาอะ
ก็ดูเขาสิมันก็คง
ชั่วโมงหนึ่ง
เอารถบัสแล้วกัน <laughs> รอบหน้า
ตอนนี้แค่ครึ่งชั่วโมง
เอารถบัสเลย
รถบัสหวานเย็นมาก
ขอไปเหมือนกันแหละพรน่ะ ถ้าได้เราต้องมาทำที่วัดนี้เลยเหรอ
เขาน่าจะมีให้แบบให้ใส่แล้วก็แบบปิ้วมานะ โอ้โห
ถ้ามันมีจริงๆจะกล้าเหรอ
แต่มัน แต่มันไม่ได้มีเขาเดียวไงมันหลายลูกไงมันไม่ได้แบบลงลูก
หลายลูก
มันเหมือนโดด
เดียวไง
ไม่แล้วทำไมเขา
หอเลยนะ
อันหนึ่งเอาให้มัน
ไม่ทำแบบ ที่นี่ไปเลยอ่ะเขาใกล้ๆไปเลยอ่ะ
นี่ไงมาถึงแล้วถึงทะเลแล้ว
ไม่มีใครกลัวมีคนบอกเอมมี่กลัว
ก็หนูกลัวไง คือหนูว่ายังก็เนี่ยสองคนที่เกาะเหลือ
เอด้วย โมด้วย
โนนั่นน่ะยืนนั่งถ่ายรูปขอแปลกๆตลอดเวลา แต่กลัวเพราะสั่นขาสั่นมือก็สั่น แต่ไม่บอกใครไง
พี่ก็ไม่ได้กลัวนะ
<laughs> จริงเหรอ
ไม่เอา
ลืมตาแล้วก็มองทะเลเร็วถ้าไม่กลัว
ไม่เอา ทะเลอะไรทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
อ้าว
ไม่ไม่มันต้นไม้ไหม
แม่น้ำเหรอ
แม่น้ำไม่เหรอ
ทะเลใส ใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
น้ำมันไม่ลึกมากมันเลยเห็นเป็นสีเขียว
โหเป็นไงล่ะ
ไง
ชาวประมงมาวิเคราะห์
ประมง น้ำสกปรกนั่น
มันดูดกลืนแสงสีเขียวเป็นสีแรก
โอ้
เออ
แล้วเวลาที่มันเป็นสีฟ้าอย่างเสม็ดนะคะอย่าง
วิทยาศาสตร์มาเองครับท่าน
ก็เพราะมันดูดกลืนแสงสีฟ้าเป็นสีสุดท้ายมันลึก
เสม็ด แสดงว่าลึกกว่า
ใช่ นี่คือ
อ๋อแล้วที่เราเห็นฟ้ากับเขียวมันตัดกันทะเลอ่ะ
ยัง
มันเป็นสองชั้นก็คือความลึก